ไป
เอาวางลงวางลง เอาวางลงเลย เอาลงเอา อันนี้เอา นี่เออนี่ เอาไปใส่มาประทัดจับ เอาไปใส่กับกาแล้วบอกว่า
<laughs> มันมาทันได้เศษขยะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ช่วงบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ วันนี้นะมาอยู่กับเรานะคะ ครอบครัว ดาวเคียงเดือนแฟมิลี่นะคะ โอ้โห วันนี้คุณพ่อทำความสะอาดนะคะ ลูกชายก็มีเป็นแผนกกินอย่างเดียว ว่าจะให้ช่วยพ่อทำความสะอาดหน่อย ไม่รู้ว่าจะ ทำได้หรือเปล่านะคะ
โอ้ยมีแต่กินอย่างเดียว
ไม่ได้กินก็กิน <laughs> ดู
ฟังเสียง
กินอย่างเดียวครับผมกินอย่างเดียว หนูต้องทำความสะอาดเองนะคะเพราะว่าหนูกินแล้วหนูคายทิ้งไง หนูต้องทำความสะอาดเองนะครับ ต้องทำความสะอาดเอง เอาค่าย้ายไปอีกแล้ว ทำความสะอาดเองนะครับ ช่วยพ่อได้ไหมนี่ ไม่สนครับผมไม่สนไม่ใช่หน้าที่ผมครับ มึงมันอื่นนั่นเร็วๆยางออกมา ให้พ่อทำความสะอาดเร็วๆ ไปช่วยพ่อตักไป ไปหนู ช่วยพ่อตักไป หนูช่วยพ่อตักไปเร็ว อย่ากินหลายมันสิอิ่ม มันสิอังบ่แม่มันสิอิ่มมันสิอัง ไปช่วยพ่อทำความสะอาดเร็วไปเก็บที่ตักขยะมาตักขยะทิ้งไป ไปตรงที่หนูกินน่ะไปช่วยพ่อไป พ่อทำคนเดียวมันเหนื่อยไปลูกไป หนู ได้ยินแม่บอกไหม ไปเอาที่ตักขยะช่วยพ่อเก็บไปลูกไป นู่นรถขยะนะครับไป เอาที่ตักขยะมาเก็บไป เย่ไม่เถียงไม่ ผมไม่ใช่มีหน้าที่เก็บ ผมมีหน้าที่กินครับ ผัดที่ย่ำสิกินนะมาอ่อนพอดีแท้ เออนั่นเก็บขึ้นมาซอยพอเออนั่น เก็บขึ้นมาตักให้พ่อเออนั่น เก็บมา เร็วๆเก็บมาช่วยพ่อเร็ว วัน ไม่สนใจครับ ผมไม่ได้มีหน้าที่เก็บนะครับพ่อ พ่ออยากจะให้ผมช่วยพ่อต้องมีของมาแลกเปลี่ยนผมสิ เอากล้วยมาแลกเปลี่ยนผมสิพ่อ ไปไปช่วยพ่อเก็บไปลูกไปสงสารพ่อไป ไป ไปเร็วๆช่วยพ่อเจ็บเร็ว เดี๋ยวพ่อไม่รักหนูนะ เดี๋ยวพ่อไปรักพี่เดือนนะ ไปแล้วช่วยกันเก็บเร็วจะได้เสร็จเร็วๆไปเร็วๆเดี๋ยวเพื่อนๆจะมาเยี่ยมหนูเนี่ยเดี๋ยวบ้านสกปรกนะไปเร็วๆเร็วๆเก็บที่ตักขยะมาเก็บนั่นแหละนั่นแหละเก็บไปเก็บไปให้พ่อนั่นแหละเก็บไปลูกไปไปช่วยพ่อครับไปเก็บไป ถือไปไปให้พ่อไปนู่นนู่นเดี๋ยวในพ่อ เอาไปใส่ขยะ
มาเก็บมา
ไปหาพ่อนะครับไปช่วยพ่อเก็บเดี๋ยวเวลาเพื่อนๆมาหาหนูเดี๋ยวมาเยี่ยมหนูเดี๋ยวมันจะสกปรกไงไป ไปช่วยพ่อเก็บนะครับไป ไปทางนู้นไปทางนู้น ไปช่วยพ่อเก็บไป โอเคไปเลยครับโอ้โหเก่งนะเนี่ยเก่งนะเนี่ย
วาง
เอาว่างไว้ว่างไว้พ่อต้องบอกวิธีเขานํ เขาจะได้หู้
วางไว้เอา
ต้องบอกวิธีลูกนํ
เอา
อะไรถือไว้พ่อตักใส่ อะไรถือไว้ อะไรถือไว้พ่อตักใส่เดี๋ยว
เดี๋ยว เอาเดี๋ยวไปท่านเอาใส่
ให้พ่อใส่ก่อน
เอา เก็บ เก็บ
เอาไป
เอาจับจับ
จับเอา
จับจับ
จับเอาไปถิ่มใส่รถเด้อ
จับ
ใส่เข่งพ่อใส่เข่งพ่อไปเอาเข่งไหมลูก
ไม่นะ
ไปเอาเข่งแดงมาน่ะเทใส่เข่งแล้วพ่อจังโจมใส่รถ
คุณมาเก็บมา
ไปแล้วครับเก็บไปเลยครับ เทใส่เข่งนะครับ
คุณเก็บมา คุณ
เทใส่เข่ง ไปเอาไม้บัดนี้
อ่ะ
ไปเอาไม้
เจ็บ จับเอาสั่น
สอนวิธีน้องดาวเก็บขยะนะคะ
โอ้ คือมันเถอะว่ะ
โอ้มันสมกับเขากินน่ะล่ะไปไปซอยพ่อลูกไปไปซอยพ่อไปลูกไป
ฮะ โอ้ย
ไปใส่ล่ะ
ฮะ
โอ้สิไปเอากองนั่นไปเอากองนั่นเอาตัวนี้มันแล้วก่อน
ฮะ
เอากองนี้ให้มันเสร็จก่อนโอเคโอ้โห
เอา
เก่งนะเนี่ยลูกใครหว่า
มาเลยเออ
ลูกชายใครหว่าเก่งจังเลยลูกแม่แม่ FC ทำไมเก่งอย่างนี
มาพี่มันใส่ประทันเต็มประทันใส่
้ มาเร็วๆเก็บช่วยพ่อก่อนช่วยพ่อก่อนครับ
เอามา มา
อย่าเพิ่งไปเอากองนั้นกองนี้ยังไม่เสร็จเลยหนูจะไปเอากองนั้นได้ไง พ่อก็กวาดใส่
จับไปจับ
จับจับไว้จับไว้จับไว้
จับจับ
จับไว้จับไว้
จับไปจับ
จับไว้จับไว้
เจ็บ จับเอา เอาจับ
ไปยกมานี่
ยกไป
มายกมา
ไป
ยกมาไปใส่กระตาไว้พอเอาไปเทใส่รถ พ่อตะกร้ามาให้ลูกสิ
เฮ้
พ่อตะกร้ามาให้ผมสิผมไปไม่ถึงเทใส่ โอ้โหเก่งจังเลยโยนแบบไม่พอใจด้วยนี่
เอา
แบบไม่พอใจนะครับนี่
เอาจับไปสูงแม่ไป
ไปไปกองนู้นทีนี้
ไปพี่มา
ไปไปไป โอเควางไว้ วางไว้ลูกวางไว้ วางไว้ครับ โอ้โห
นี่มันอะไรย้อนแต่ว่า
เก่งๆนะเนี่ยมาได้ย้อนเถอะวะมาได้ย้อนเถอะวะ คือมาได้ย้อนแท้
อื่นหนึ่ง
ย่ามกินก็กินเด้อครับย่ามทำความสะอาดผมก็ทำเด้อครับ
เลยสนพ่อเลย
สงสัยจะสงสารพ่อนะครับผมกินแล้วผมก็คายทิ้งไว้ให้พ่อเก็บเดี๋ยวผมช่วยพ่อเก็บดีกว่าดาวบอก
บ่อือหรอ
โอ้ผมช่วยผมช่วยผมช่วยครับพ่อไม่ต้องห่วงนะครับผมจะช่วยพ่อเก็บขยะเอง
โอ้ดีใจเอา จับ จับเอาดี เอาจับเอาดีเอาจับดีๆมันสีปากไอ้ฟ้องเอา
ดูท่าเริ่มเหมือนจะ
ขี้เกียจแล้ว
งองแงขี้เกียจแล้วไม่
เอาจับ
มีอะไรแลกเปลี่ยนไง
เอาเดี๋ยวพ่อเอากล้วยให้เอาจับกัน
เอาไปทิ้งก่อนไปทิ้งก่อนเดี๋ยวพ่อกล้วยให้
แต่กล้วยที่ใส่
เอาไปทิ้งก่อนเร็วๆ
มา เอากล้วยมาเดี๋ยวรางวัล โอ้
เอาไปทิ้งก่อน
มันบอกพ่อข้าเจ็บ เอานี่เห็นบ่กล้วยเห็นบ่กล้วยเจ็บเจ็บ
เอาไปทิ้งช่วยพ่อ เก็บก่อน ไปทิ้งก่อน กล้วยลูกหนึ่งนะคะไปเร็วเร็ว
ไปลูกเดียว มา
กล้วยลูกเดียวนะครับสามารถฝึกน้องดาวได้นะครับ
ไม่ได้ฝึกเขาเห็นทำเองสูง
นั่นแหละหลอกล่อให้เอาไปทิ้งให้ได้ไงยกสูงสูง
เจ็บสูง สูงเจ็บ
สูง เทลงเทลง <laughs> โอ้โห สุดยอดมากสุดยอดมากโอ้โห
เอาอย่างนี้แม่เดี๋ยวไปเอากล้วยมาก่อนเจ็บเอ้ยไม่ได้บอกกันแม่
เฮ้ย
โอ้ย
อย่า
มันมาชาโพด
เอาไปเททิ้งก่อนพ่อเดี๋ยวมันเฮียเทใส่รถก่อน
เห็นไหมกินอ่ะ
ปาดปาด คือเก่งแท้
เดี๋ยวขออนุญาตไปเอากล้วยก่อน
ขออนุญาตไปเอากล้วยก่อนครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหอายอายอายมีเขินด้วยมีเขินด้วยยอหน่อยไม่ได้ครับเขินอยู่นี่ เขินเขินเขิน ผมเขินครับผมเขินไหนไหนถ้าอายถ้าเขินไงถ้าเขินทำไงไหนหนูเขินทำไงเอาทำก่อนเร็ว เร็วหนูเขินทำไง เอาเขินเขินครับเขินอายไง ไอถ้าอายถ้าอายเหมือนเมื่อกี้หล่อจังเลยอะถ้าอายก่อนไหนหนูอายยังไงครับไหนไหนหนูอายยังไง ไหนอายให้แม่ดูหน่อยสิ อายหน่อยเร็ว เนี่ยพ่อมีอะไรมาเซอร์ไพรส์
รางวัลคนเก่งไงแม่
โอ้โห รางวัลคนเก่งมาให้เด็กดีนะคะเด็กดีช่วยพ่อทำความสะอาดครับ
เอาขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อน
ครับ
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
รางวัลเด็กดีช่วยพ่อทำความสะอาดครับ ไป
เดี๋ยวลองอีกทีดูก็ทำไมคือเก่ง
คุณกวาดก่อนไงตรงนี้เนี่ยยังไม่สะอาดเลย
รู้อยู่เดี๋ยวจะลองดูน้องดาวทำได้ไหม
อย่าไปมาแม่ฝากแม่ถือดีกว่า ไม่งั้นก็เอาเก็บไปตรงข้างบน
บอกไว้ตรงนี้
คุณเอาไปแค่ลูกเดียวก็พอคุณไม่ต้องเอาไปเยอะ เดี๋ยวเห็นเยอะแล้วจะงองแงกินแต่ของไม่ช่วยงาน ถ้ามีของหลอกล่ออู้ไม่ต้องบอกครับไม่ต้องสั่งครับผมทำเอง
เก็บบ้านสั่นเอามา
ถือล่อพอไว้ถือล่อพอไว้เดี๋ยวพอนี่แหละพ่อกวาดตรงนี้เห็นไหมนี่มันยังมีเศษ
นี่บอลคลิปนึง ฮะอะไร เนี่ย เอา อะไร ถือรอไว้เอา
ถือรอไว้ก่อนถือรอไว้ก่อน
นี่หาความชอบนี่เอา มันมีความกินก็ดีเถอะ มันบัน มีหอนการมันขยันด้วย
มีของกินแล้วผมขยันขึ้นมาทันทีเลยครับ พ่อไม่ต้องสั่งผมนะครับเดี๋ยวผมทำเอง
เดี๋ยว
ไปเอาไปทิ้งนะครับไป
เอาไว้ข้างใน
อ่ะหิ้วหิ้ว ถือถือ
เอา
ถือครับถือ
เอา
โอ้โหไป
เอา
ไปเร็ว ไปเร็วเร็ว เร็ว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  เร็วไหนใส่ตะกร้าตะกร้าอยู่ไหนพ่อตะกร้าอยู่ไหน
สูงยกสูงสูงโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยยกสูงสูงกว่านี้สูงบนสูงเจ็บสูงมันเอาสูงสูง
ผมจับไม่โดนจังหวะไง
โอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่กวาดใหม่กวาดใหม่ให้ลูกเก็บใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ เจ็บ
เขาจะได้เกิดการเคยชินโอเค
จับสูงสูงบน สูง นำลง
ให้กินหน่อยให้กินหน่อย เขาทำได้ให้กินหน่อยให้กินหน่อยพ่อกวาดใหม่เลยตรงนั้นมันหกมาแล้ว
จริงเลย
พ่อกวาดใหม่พ่อกวาดใหม่
อื่นมันอื่นมันอื่น
โอ้โห
เอาถือไว้ถือไว้เอา
ฉลาดนะเนี่ย
อย่าพออย่าพอนี่เอา
ทำไมหนูเป็นเด็กฉลาดอย่างนี้ลูก
เอา
ถ้าเป็นคนนะก็เป็นเด็กอัจฉริยะไปแล้วนะเนี่ย
เอาถือไว้ถือไว้ ถือไว้
รู้ทุกอย่างเลย
เอา เอา
รู้ว่าจับที่ตักขยะแล้วต้องเอาไปเททิ้งด้วยแบบพ่อไม่ต้องบอกไม่ต้องสอนด้วยเก่งจังเลย โอ้ถ้าเกิดว่าเราไลฟ์สดคลิปนี้นะแม่ FC ต้องยอมหมูดาวแน่ๆเลย
เอา
แบบที่ไม่ต้องสั่งต้อง
เอา
ทำอะไรเลยทำเองเลยอ่ะ
เอาเจ็บ
โอ้โหโอ้โหมีโชว์มีโชว์ด้วยโอ้โหมีโชว์ด้วยมีโชว์ด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมีโชว์ด้วย
เอาเดี๋ยวพ่อ
มายอผมดีครับมีของกินไหมครับมีของกินไหมครับผมจะทำให้ดู
เอา เจ็บป่ะ สูง
โอ้
โอ้
ย <laughs> ย่ำบ่ได้กินบ่ท่านได้ถือกระตาเลยเอาไหมเอาไหม
เปล่าแห้งยังไม่ได้กิน ไอ้เหี้ยไม่ได้พอ ทำไมเอาจับไว้จับ เอา ครับเดี๋ยวยังไม่ทันเต็มเอาวางลง เอาวางลงเอา เอาวางลงก่อน
หนูเทให้โดนตะกร้าสิลูก
เอาตับต่ำๆตับต่ำๆเนี่ยเอาสูง สูงเอาเจ็บสูงมาเอาเนี่ยสูงมาสูง
สูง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 
โอ้สูง
พ่อก็ไม่จับตะกร้าให้หนูนะมันโดนหูตะกร้านั่นน่ะ
สูง เอาสูง
นั่นน่ะ พ่อก็วางตะกร้าไม่ถูกข้างเนาะให้หนูโดนหูตะกร้า
โอ้
โอ้
เท่พี่กัน
สิเท่สิเท่เท่บ่ถือ
แม่โคมัน
แมคโครน้อยแมคโครน้อย
เอาเจ็บเจ็บก่อนเดี๋ยวให้
เก่งแท้วะ
เจ็บมา
อ๋อลูกชายผู้ใดมาเก่งคักเก่งแน่แท้
รางวัลกันสวัสดีครับ โอ้เป็นงบเป็นที่ประเดี๋ยวโน้ตถูกอะไรมาดีมาพี่
เออ
มาเนี่ยเอา
ไป
เอาวางลงวางลง เอาวางลงเลย เอาลงเอา อันนี้เอา นี่เออนี่ เอาไปใส่มาประทัดจัด เอาไปใส่กับกาแล้วบอกว่า
<laughs> มันมาทันได้เศษขยะ
เฮ้ย โอ๊ย มาเกิดมาได้โอ้ยเอา
<laughs> ไม่ผมจำได้ว่าถ้ามาผมมาใส่ตรงนี้แล้วผมจะได้รางวัล
เจ็บ เฮ้ย เฮ้ยมาพี่เอาเนี่ยเอาเจ็บมา มันเบิดแล้วมันจะเสียโถเอามา
ก็ผมรู้ว่าถ้าผมมาใส่ตรงนี้แล้วผมจะได้รางวัล <laughs> ไอ้ก็หัวก็เถาะ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยมันดีไปเอามา
ก็รู้ว่าตอนจบตรงนั้นผมจะได้รางวัลไง
บอ ไปเอามาเก็บมาไปเก็บมาไปเก็บมาเออเอาเจ็บ
<laughs> พ่อตาค้างเลยพ่อตาค้างเลยเหลือเชื่อมาก
เจ็บ เออเอามา เอามาเก็บมา
ไปเร็ว
เก็บมาพี่
เก็บไปให้พ่อเก็บไปให้พ่อใส่ขยะก่อน
เก็บมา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  เก็บมาเออเก็บมาเก็บมา
เก็บไป เก็บไปเออ
เฮ้มาเออมา
เก็บไปพ่อใส่ขยะเออเออเออ
เออ โอ้ เนาะ ของมาท่านได้ใส่เลย เอา เอาลองดูแม่ ลองดู เดี๋ยวพ่อจะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวลองดู
โอเบหมดแล้วนะคะกล้วย
เอาเก็บ เอาจับไป เอาไปไปไป ไป ไป ไปหมดแล้วหมดแล้วไป เก็บไปเออ ยังแบบผมจับไปเออเอาไปเอาอีกบ่เอาหรอกไปเอาไปทิ้ง เอาไปเอาไปเออไป เออไป ไป เอาไป แหมเก็บไปอย่ากี่พันเก็บไป เออ
ก็พ่อบอกผมทำไมว่าหมดของกินแล้ว พ่อบอกผมทำไม พ่อบอกผมทำไมว่าหมดของกินแล้ว
ฮะ ลุง ลุง
เออ
โอ้ยมาเลย
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ
บ๊ายบายได้สวัสดีครับ
บ๊ายบายก่อนเร็ว
อันนี้
บ๊ายบายก่อนเร็วลูกหมูเร็ว
มาเยอะมา มาเลยพ่อจะเอาขยะทิ้ง
บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคร
บน สูงั
บ
บน
ขอบคุณครับเสียงด้วย
บาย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 ขอเสียงด้วยเสียงครับ
โอ้โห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  แล้วเจอกันใหม่จ้า
ยาวขอบคุณครั บ